สวัสดีจ้าพ่อ เอาไหม เฮามันลิ้นพันกัน พอเว้า
บ่ หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวและต่างประเทศ มื้อนี้สองพ่อลูกสิพามากินหยังน้อ
โอ้ ได้ยินข่าวว่าเป็นเมนูเด็กเส้นครับ เป็นเมนูข้าวปุ้นครับมื้อนี้ โอ้ย ตีนไก่เน้นๆครับ จักตีนครับน้องวุ้น อื้อ
ประมาณ
แซ่บๆสองคนครับ น้องวุ้น เอ้อ น้องวาย น้องกันไปโรงเรียนครับ น้องวุ้นเพิ่นฉีดวัคซีนเลยบ่ได้ไปเนาะ เลยมาแซ่บๆสองคนครับ แต่ว่าก็ตักจ่งไว้ให้เพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
อยู่เรือน เบิ่ง ตีนไก่เป็นตีนไก่ครับน้องวุ้น
สิบสอง
คนเอาเด้อครับเด้อ คนเอาเด้อ ผักนี่สิอยู่ทางลุ่มครับ มีทั้งผักหมากถั่วงอก ผักหอมหอม ผักกินกับข้าวปุ้น ผักหยังแหน่น้องวุ้นรู้จักอยู่บ่ครับ
บ่รู้จ้ะ
อื้อ ลูกชิ้นปลาเน้นๆครับ เบิ่ง ผักมีสีซ้อมบ่ต้องห่วงครับ ทางแกมทางพี้ก็สิเป็นผักบักถั่วครับ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงอกแรงใจเนาะ มาแซ่บๆนำกันครับ อื้อ ตาออนซอนข้าวปุ้นสองกิโลกินสองคนสิเบิดบ่เฮามื้อนี้ เฮ็ดคำใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ
อ้างพี่อ้างน้องเฮา บ่ว่าสิเป็นต่างประเทศก็ดี บ่ว่าสิเป็นผู้มาคอมเมนต์นำก็ดี แซ่บครับ อื้อ พันโลกเลยครับ
อืม ยังบ่ถามเลย
อื้อ คือบ่ถามจักเทื่อ
ก็เพิ่งกินเนาะ
อื้อ ตีนใหญ่ๆ มื้อนี้เฮ็ดขายนำครับอันนี้ เนาะ หม้อใหญ่ๆครับมื้อนี้ แซ่บบ่
พิ พิเศษทางตีน
อื้อ
สิบสอง
พิเศษทางตีนคือกันเลย ตีนก็ประมาณครึ่งโล ข้าวปุ้นสองกิโล มาครับ
มาหยัง
มากินนำพ่อดำ
อือฮึ
น้ำยากะทิ ลูกชิ้นปลา แต่ก็แคบหมูขายคือเก่าครับ บ่ได้เอามากิน
พี่น้องถามเบอร์อยู่เดะพ่อดำ
ถามเบอร์หยังครับ
เบอร์สิซื้อทางแคบหมู พ่อดำบ่ได้เขียนลง
อืม เบอร์โทรบ่ครับ เอาไว้ใต้คอมเมนต์เด้อครับเด้อ บ่ว่าสิเป็นไข่เนาะ อื้อ คำใหญ่ๆครับ
มื้อยามกีดกันก็ใช้มือ ยามบ่กีดกันหั้นใช้ช้อน
ใส่บ่วงครับมื้อนี้
ส้อม เขาเอิ้นว่าส้อมไม่ใช่เหรอ
มื้อใดกีดกันก็ใส่มือ เอาให้เบิดเด้อ อืม ก้อนเลือดครับ
นี่ไผใหญ่กว่ากัน
จัดหนักจัดเต็มมื้อนี้ แซ่บๆฝีมือไผครับมื้อนี้
แม่นกกับพ่อดำเฮ็ดนำกัน
อืม แม่นกเป็นผู้ทำพ่อดำกับน้องวุ้นเป็นผู้กินครับ
ก็เฮ็ดช่วยอยู่ เด็ดผักก็ช่วยอยู่
เด็ดผักซอยน้องวุ้นว่า เสริมจีนแม่นบ่ อืมแซ่บครับ
แซ่บแรงจ้ะ
มันจะออกเย็นๆไหม เสริมจีน
พ่อดำเคยนั่งกินคนเดียว แล้วก็เคยเว้าคนเดียวบ่
หึ บ่แม่นผีบ้าเนาะ จีนใหญ่ๆครับ ผักเน้นๆครับทางพี่
พ่อดำ พ่อดำคุยกับไผ
อืมคุยกับพี่น้องครับ <laughs> สงสัยแดดส่องหลังแล้ว เอางุ่นให้จักโลกแล้วครับมื้อนี้
อืม แซ่บแซ่บแบบนี้ให้พันโลกจ้ะ
เอาเบิดบ่เฮามื้อนี้
อืม
บรรยากาศยามยามเที่ยงมื้อนี้ บรรยากาศคนเลี้ยงงัวนอนเว้นครับ อืม
นอนวัน
อืม มื้อนี้ มื้อนี้บ่แม่นข้าวปุ้นอัน อิหยังเกาะน้องวุ้นบ่แม่นข้าวปุ้นต้มเนาะ มื้อนี้เป็นข้าวปุ้นกระแตะ
กะแตะ
ครับใหญ่ๆครับ กินเพื่อแล้วเด้อครับ
สงสัยพี่น้องบอกว่าอยากเห็นกินลูกชิ้น
หืม กำลังได้เครื่องท้อง ใส่หมักถั่วงอกก็แซ่บไปอีกแบบนึง
ถั่วงอกเหรอ
อืมคำใหญ่ๆเลยครับฮะ
ได้สิ
เผื่อเอฟ ซี เด้อครับเด้อนี่น้องวุ้นว่าต่างประเทศก็ดี ต่างจังหวัดก็ดี เปิดอยู่บ่ฮะ อย่าว่าได้แสบๆลืมเปิดนะ เบิ่งครับปลา เนื้อปลาบ่แม่นปลาค่อบ่แม่นปลาดุกครับ ปลาซาบะ
อืม ปลาซาบะมาจากทะเล พ่อดำว่าปลาซาบะมันเค็มบ่
อืม
พ่อดำเคยกินปลาซาบะ
บ่เค็มเท่าปลาหมึกมื้อนั้นดอก
อ๋อ แม่น แม่นความ
พี่น้องว่า ต้มในรางน้ำเกลือเพราะว่าเพิ่นแช่น้ำเกลือมาว่าซั่น
แม่น น้องมนต์ก็ได้อ่าน
อืม แซ่บๆแดดพัดมาไลครับ
ไปละไปเด้อ
เดี๋ยวตีนนี้สิเล็มให้นำหลังเด้อครับตีน ขอจัดทางข้าวปุ้นก่อน
ตีนสิบสองตีนจ้ะ ปานเฮ็ดคม บ่แม่นแม่นกได้เฮ็ดคม พ่อดำนี่ล่ะจ้ะเฮ็ดคม
เฮ็ดกินหม้อใหญ่ๆกินแล้วก็ขายนำครับ แม่นบ่น้องวุฒิ
แม่นจ้ะ
ให้เพิ่นได้กินนำเนาะ ขายชุดละ ห้าสิบบาท
บ่แพง
พี่น้องผู้อยู่ไกล
บ่แพงแม่นบ่
อืม
คือขายชุดละห้าสิบบาท
ขายจักบาทจ้ะ
สี่สิบ
<coughs> สี่สิบบาท
เหมาะสมอยู่นะกับสี่สิบ ข้าวปุ้น
อืม
แต่หนึ่งก็ซาว แล้วก็อิหยังอีก
ถั่วปีใหม่ๆนี่กรอบแห้งแน่น้องวุฒิเอ้ย
นี่เหรอ
แม่นนั่นแหละเพิ่นเอิ้นว่าถั่วปี
บ่เคยเห็นบักถั่วปี แต่ก็เคย
อืม อืม ใจฮอดผักอีตู
อืม น้องตู่
อีตู มันบ่สุภาพแม่นบ่
พี่ตู่ แม่นจ้ะ
ใส่ฮอดผักพีตู <laughs> ตีนครับเปื่อยๆ
นี่ลูกชิ้นสอง
อื้อหือ
ต้องลอง อ๋อ
ตีนเปื่อย
ต้มจักนาที
โอ้ พอดำต้มตั้งแต่พอมัน ลงปลาทูพุ่นล่ะครับ
ปะ
ต้มใส่พร้อมกันเลย เปื่อยแห้งเบิ่ง <coughs> เปื่อยก็เปื่อยคักอยู่ดอกบาดนี้เพิ่นนั่งตากแดดแล้ว ขยะเนาะ <laughs> มีกระดูกจักหน่อย บ่าเบิ่ง คำใหญ่ๆก่อน พอดำตากแดดเด้อเด้อน้องวุ่นเด้อบัดนี้เด้อ
พอทำตากแดดบ่แม่นน้องวุ่น
อื้อหือ มือตื้อๆเลย ห่มใหม่ก็ห่มน้อยๆครับ พอดีแดดส่อง
ห่มก็ห่มน้อยโพด
ยับมาหน่อย บ่คิดว่าแดดสิส่องเร็วปานนี้เนาะ หาทางน้องวุ่นเด้อ
อื้อหือกินปลากันไม่ได้เบิด
หือ สิเต็มท้องแล้วครับ มึง
จัดตีนซะก่อน
อืม อืม อ่ะ ตีน ตีน ปั่นตีนครับ อืม
อืม
ทางนี้ตีนพอดำ
นู่นว่าน้องวุ่นสิกินแค่ห้าตีน
ส่วนทางกลางนี้เฮาคนเล่ให้มันเข้ากันอีกจักเทื่อหนึ่ง โอ้ย บัดเพิ่นอิ่มครับ บ่อิ่มก็ยากกว่าข้าวปุ้นเป็นโล ท้องไข่รถครับบัดนี้ อืม เหลือแต่ผักได้แหละ ตอนใหญ่ๆ มีทั้งผักขะเม็ก
ผักขะเม็กมันสิเปรี้ยว
แม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
หือ
หรือว่ามันหวาน
จักซิมเบิ่งหรือบ่
แม่นกบอก
เปรี้ยวเพิ่นว่า
เปรี้ยว อืม เปรี้ยวจริง
แซ่บบ่แซ่บพี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ น้ำยากะทิเข้มข้น
บ่บอกสูตรพี่น้อง
สิบหกแปดแปดครับ น้ำตาลสิบหก ชูรสแปด ปลาแปด
พ่อดำคือบ่บอกสูตรพี่น้อง
อืม สูตรก็เอาไปเฮ็ดขายแล้วเนาะครับ
อืม บอกน้องวุ่นแหน่
อืม แซ่บบ่ครับ เบิ่ง
อืม
เข้มข้นปานใดพี่น้องว่า
อร่อย
เนื้อปลาเน้นๆ แต่ผิดแต่ว่าผู้กินนี่อิ่มแล้วครับ <laughs> แต่เพื่อพี่เพื่อน้องเราครับ
มีอันหนึ่งที่แปลกหมู่
หึ
ลูกชิ้น แตกต่างแรง
อืม
ให้พ่อดำ
อ๋อ อืมเอามาเลยเอาผักเหลือแต่ผักน้องวุ้นก็เลยอิ่ม
อ้าว
อื้อหืออิ่มอีหลี อิ่มๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังอกแรงใจ
คอมเมนต์เด้
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับบางคนพี่น้องเพิ่นว่าไปทำงานอยู่กรุงเทพฟังภาษาอีสานบ่ค่อยเข้าใจว่าซั่นอยากให้เว้าไทยแม่นบ่เว้าไทยก็เฮ็ดได้พ่อดำมีแต่เว้าอีสานเนาะ
หนูเคยเว้าไทยจ้ะ
อืมอืม
พ่อดำเฮ็ดคมอะ เอามาก็เอามาสิบสองตีน เดี๋ยวปานนั้นว่าสิกินคนเดียวตีนน่ะ
อิ่มเอเหล่เลยครับสองคนมื้อนี้
ถ้ามาสี่คนเบิดอยู่ดอก
อืมมื้อนี้แม่นกต้มสองหม้อครับหม้อใหญ่ๆ
หม้อแรกเบิดก็ต้มใหม่
แม่นให้พ่อดำกินซอยบ่ครับอืมแซ่บครับแซ่บ
อือ
อืม
ดีนะเนียนแรง
เป็นหยังเอาเลยครับน้องวุ้น
อื้อหือ อิ่มจ้ะ
อิ่มครับ
จบ เหลือตีนสุดท้าย ตอนเกรงใจ
อืมอื่นซะดอก
กระดูกก็ช่างสิอื่น
เบิ่ง เล็มเล็มตอนปลาจักหน่อยครับอืมเอาแซ่บๆแล้วครับบาดนี้อย่าลืมซื้อแคบหมูอย่าลืมซื้อไข่เด้อครับเด้อ
อย่าลืมซื้อแคบหมู
อืม
อย่าลืมซื้อไข่
ขอดำคือดำแห้งเด้อ เอาเอาเป็นว่า
สมชื่อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะ ผู้ที่เขามาชมใหม่เพิ่นก็ถามน้องวุ่นน้องวายพ่อดำอยู่บ้านใดจังหวัดใดอยู่มุกดาหารครับ นั่น <coughs> อิ่มครับ เอาขอโทษขออภัย บางเทื่อก็อาจสิมุมมามเนาะเพราะว่ามันแซ่บเด้ครับ
อยากให้พี่น้องมากินนำเดะ
เนาะแซ่บๆแบบนี้มากินนำกันเด้อครับเด้อ
สิได้รู้
เอาโควิดมาฝากกันเพิ่นว่า
เอ้า
พี่น้องผู้ติดโควิดก็ขอให้เซาไวๆครับพี่น้องผู้ที่เจ็บเป็นอุ่นๆเป็นไข้เป็นหนาวเนาะหายจากโรคจากภัยครับพี่น้องผู้ที่ยังทุกข์ยังจนก็ขอให้ร่ำๆรวยๆครับเข้ามาเบิ่งคลิปพ่อดำน้องวุ่นน้องวายพ่อดำแล้วก็ได้ มีหยังฝากอีกบ่ครับ ครับบ่มีสิพาเมื่อได้บัดนี้
ฝาก
ครับ
ฝากพ่อดำกินอันนี้ คนละตอน
มา แซ่บครับ อืม
สิเหลือไว้บ่ได้
อืมลูกชิ้นปลาครับแซ่บบรรยากาศทงไฮ่ทงนาลมพัดเย็นวอยวอยแล้วครับฟังเสียงนกเอียงเอาเอาเป็นว่าขอบบุญขอบคุณหลายๆครับว่าสิกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดรูปหัวใจให้ขอบคุณหลายๆครับ เมื่อบ่บัดนี้
เมือจ้ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเฮากินข้าวแซ่บนอนหลับกันสุขุสุขคนครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ